ตื่นเช้ามาเฮ้ย ทำไมแบบหน้าเรามีรอยหมอน ผิวหน้าไม่เต่ง ผิวหน้าไม่เด้ง ผิวหน้าไม่ฟู ผิวหน้าไม่ firm เลยครูธัญมีเคล็ดลับง่ายๆมาบอกเลย สิ่งแรกเลย ถ้าผิวหน้าของคนเราเนี่ยมันไม่ได้มีการเพิ่มเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้า มันก็จะเป็นริ้วรอย เวลาที่เราเพิ่มเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวแล้วเนี่ย มันไม่เพียงพอ ต้องมีตัวกักเก็บความชุ่มชื้น วันนี้ที่ครูจะมาพูดถึงก็คือตัวไฮยา เป็นตัวที่ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นของผิวเราได้เป็นอย่างดี ก็คือตัวนี้จะเป็นตัวไฮยาลูรอน แต่ไฮยาลูรอนของครูเนี่ยค่ะ จะเป็นตัวไฮยาลูรอนที่ผสมกับเซรามายด้วย จะเป็นตัวทั้งกักเก็บความชุ่มชื้น ลงชั้นหนังแท้ จะช่วยสำหรับเติมเต็มความชุ่มชื้นของผิวด้วย ครูจะสกัดจากเห็ดหูหนูขาว และตัวเซรามายเนี่ยจะเป็นจากน้ำนมจมูกข้าว ตัวนี้จะช่วยทั้งกักเก็บแล้วก็เพิ่มเติมความชุ่มชื้น ดูแลทั้งโครงสร้างของชั้นหนังแท้ แล้วก็ดูแลโครงสร้างของชั้นหนังกำพร้า เทคนิคการทาครีมนะคะ ทาแต้มลงไป เวลาที่คุณทาครีมให้หมุนวนเบาๆ ไม่ใช้ความรุนแรงบนผิวหน้า เน้นไปเลยนะ เพราะผู้หญิงเราจะมีอะไร มีร่องตรงช่วงบริเวณนี้เห็นไหมคะ เราก็ต้องเพิ่มเติมความชุ่มชื้น ครั้งก็โอบอุ้มเบาๆนะคะ แล้วก็ขอ ริ้วรอยร่องเล็กๆ แก้ได้ด้วยการเพิ่มเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว และตัวที่2เลย ผู้หญิงบางคนนะคะ อายุเพียงแค่ 30 ต้นๆ ริ้วรอยบริเวณตรงนี้มาจัดเต็มแล้วอะหรือช่วงนี้นอนดึกถุงใต้ตาค้ำ ผิวบริเวณรอบดวงตาเป็นผิวที่บอบบาง ควรใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับผิวบริเวณรอบดวงตาจริงๆ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นลูกกลิ้ง คุณเห็นไหม เวลาที่คุณกลิ้ง คุณก็กลิ้งเฉพาะบริเวณเบ้าโครงกระดูกตา กลิ้งไปบริเวณนี้ เวลากลิ้งให้ดึงเชิดตาไว้ด้วย ทำให้ถุงใต้ตาที่มันตกลงมายกขึ้นได้ ฉะนั้นนะ เราก็เก็บแบบนี้ ถ้าวันนี้คุณมีริ้วรอยบริเวณรอบดวงตา อย่าประมาทนะจ๊ะ เพราะถ้าคุณไม่บำรุง มันจะกลายเป็นริ้วรอยร่องลึกขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้น อันนี้จะมีส่วนผสมโสม นะคะ แล้วก็ใบบัวบก แตงกวา จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ตัวต่อไปเลยที่ครูบอกก็คือ ตัวเพิ่มเติมความแข็งแรงให้กับผิวของเรา ฉะนั้นครูธัญก็จะใช้ตัวคอลลาเจนทองคำ เวลาใช้นะคะ ครูจะสอนเทคนิคการที่ใช้คอลลาเจนทองคำและสามารถนวดหน้าไปด้วย อันดับแรกเลย เวลาที่คุณทาคอลลาเจน ให้ทาทีละส่วนแต้มตรงนี้ก่อน เวลาคุณทานะคะ หมุนตรงนี้ก่อน หมุนวนเบาๆ เหมือนกับเป็นการเกลี่ยครีม ใช้มืออย่างนี้ล็อกที่คางและลูด ลูดไปที่ติ่งหู 1 2 3 ท่านี้ทำให้หน้าเรียว เติมคอลลาเจนไปเลย แบบนี้นะ 45 องศาจากมุมนี้ไปที่ติ่งหูบริเวณด้านบน อ่ะ มา 1 2 3 นี่ท่านี้นะคะ จะช่วยคนที่มีปัญหาเรื่องหนังตาตก ถุงใต้ตาตกนะคะ ท่านี้ช่วยได้ เพียงแค่นี้นะคะ คุณทำท่านี้เนี่ย ท่าที่ครูสอนเมื่อกี้ คุณสามารถทำได้ทุกวัน พอเราทาบำรุงเมื่อกี้เป็นโครงสร้างของชั้นหนังแท้ อย่าลืมจ้ะชั้นหนังกำพร้าครูธัญก็จะใช้ตัวนี้เนาะ ก็คือตัว Firming Mask ตัวนี้นะคะ เป็นตัว Moisturizer เข้มข้น ช่วยล็อกความชุ่มชื้น ไม่ปังให้มันรู้ไปจ้าบอกเลย เพราะฉะนั้นนะคะ นี่คือเซตดูแลบำรุงผิวหน้าของครูธัญ เซตนี้ยังไงหน้าคุณก็ firm เด้งแน่นอนครูธัญการันตี 1,000,000%เลยนะคะ เซตนี้มีทั้งหมด 1 ไฮยา เป็นตัวล็อกความชุ่มชื้น eye gel ช่วยเกี่ยวกับเรื่องผิวบริเวณรอบดวงตา แล้วก็ผิวหย่อนคล้อย ไม่กระชับ มีริ้วรอย ตัวนี้ค่ะ ตัวคอลลาเจนทองคำ และตัวนี้ก็ ล็อกความชุ่มชื้น เพิ่มเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ เซตนี้บอกเลย 4 ตัวนะคะ จากปกติราคา 3,160 บาท ไม่ขายจ้า วันนี้มาในราคาพิเศษเลยนะคะ เพียง 2,890 บาทเท่านั้น คุ้มหนักมาก เพราะคุณใช้ทั้งกลางวันและกลางคืนจ้า แต่ว่ากลางวันเสริมอีกตัวหนึ่งเข้าไปเป็นตัวกันแดด เราจำเป็นที่ต้องทา ตัวนี้ของครูจะผลิตจากซาชาอินชิออยล์ซึ่งเป็นราชาเมล็ดพันธุ์พืช ตัวนี้นะคะ ผิวแพ้ง่ายผิวบอบบางใช้ได้ คุณสามารถแลกซื้อได้ในราคา 480 บาท จากปกติราคา 690 บาท ครูธัญพิเศษเลย ทุกตัวที่ครูธัญบอกเป็นทุกตัวที่ครูธัญใช้หมดเลยนะคะ ถ้าคุณอยากเป็นคนสวย คุณต้องอย่าขี้เกียจเสียสละเวลาดูแลตัวเอง ใช้ร่างกายมาเยอะแล้ว เราต้องดูแลเขาให้สิ่งดีๆกับเขานะคะ กด See First ไว้นะคะ ครูธัญสอนปั้นแบบ